ดู โอ้โหอลังการหนึ่งสองสามสี่ ห้า งามมากเลย นี่อีก เต็มเลยค่ะ ใหญ่ โอ้ทุกคนนั่นนี่ดอกใหญ่งามมากค่ะ อุ้ยตรงนี้มีความสุขมากเลย อุ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว มันได้ฝนเนาะ จับไปนี่เฮ็ดยังแบบยังไม่นี่เปียกเปียกฝนอยู่เลย ปืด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 ค่ะนี่ นี่ เก็บแล้วเด้อ ของโปรดสาวอ้อนขาวอวบอวบงามงาม โอ้โห งามมากค่ะทุกคนชอบมากเลยเลยเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขาลายนี่ ตื่นเต้นงามมากเลยค่ะดู สวยมากเลยค่ะ ตื่นเต้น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  เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดมันปูฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราเข้าป่านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้เห็ดกันไหมนะคะวันนี้วันนี้มาตามหาตามล่าเห็ดผึ่งหวานนะคะ กับเห็ดผึ่งขาลายนะคะ แอบอยากกินมากเลย <laughs> และอีกอย่างหนึ่งก็เห็นพอเห็นเขาเอ่อเขาลงรูปเก็บเห็ดกันแล้วนะคะ ในกลุ่มในกลุ่มเก็บเห็ดนะพวกฝรั่งอะค่ะเขาลงกันก็เลยว่าเออเดี๋ยวลองมาดูป่าเองดีว่าเห็ดมันขึ้นยัง โอ้บลูเบอร์รี่เต็มเลยนะบลูเบอร์รี่ลูกดำปีเลย ไปค่ะทุกคนทุกคน หาเห็ดกันจ้ะ วันนี้พาสาวอ่อนมาเป็นเพื่อน ไม่กล้าเข้าป่าคนเดียว นู่นทางนู่นแหละนี่นี่ไปทางนี้ก่อนเห็ดคันตะเลนดอกแรกแล้วนะจ๊ะ ดอกใหญ่พอสมควรเลยเด้นี่นะ นี่พี่น้อง งามนะคะนี่ กำลังงามเลย สาวอ่อนบอกสาวอ่อนอยากได้เห็ดผึ่งขาลายสาวอ่อนอยากกินซุปเห็ด เห็ดผึ่งขาลายมันทำซุปเห็ดอร่อย มาเจอแต่เห็ดที่มีเจ้าของไม่ใช่ของเราถ้ากินไปหมดแล้วจ้า พรุนเลยจ้านี่ มังท่ากัดเห็ดกินเป็นเป็นที่เรียบร้อย เจอไหมถ้ามาเจอไปนู่นข้างบนเลย มาเจอเห็ดเหลืองเห็ดคันตะเลนอีกแล้วจ้านี่ ดอกงามเด้จ้านี่น่ะ ใช่ไหม เจออีกดอกหนึ่งแล้วมองไปสีเหลืองๆก็เลยให้อ่อนไปดู ดูค่ะทุกคนนางกำลังงามเลย ใต้ฝน อบอวบ นี่สองดอก นี่ทุกคนเจออีกดอกหนึ่งแล้วดูดูลูกบลูเบอร์รี่นี่ เจออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ เก็บเลยเก็บเลยอู้อันนี้ขาอวบมาก อุ้ยดอกนี่งามอ้อน อันนี้ขาอวบมากเลยค่ะทุกคนดูอะงามจน เฮ้สามดอกสวยๆจ้ะ เจออีกไหม โอ้เจออีกแล้วนี่ อ้อนเอาถังมาให้แม่แล้ว เจออีกแล้วสองดอกใต้ต้นบลูเบอร์รี่ <laughs> ค่ะทุกคนหย่อมนี้เมื่อกี้นี้ ดูบลูเบอร์รี่น่ะเต็มเลยค่ะนี่กำลังบลูเบอร์รี่ก็กำลังงามเนาะโอ้ย เก็บกินจากลูกสองลูก นี่ โอ้ยขำมากเลยเมื่อกี้นี่กรี๊ดก็อ่อนจนป่าแตกเลยไม่ได้ถ่ายไว้เดินเดินมามาเจอเป็นพุ่มเลยค่ะทุกวันนี้ ตื่นเต้นมากงามมากเลยค่ะดู ดู นางกำลังงาม กรี๊ดก็อ่อนจนเมื่อกี้นี่ ขำกันจนกรี๊ดเสียงดังลั่นป่าเลยเจอเห็ดเหลือง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยุงกัดมือ เก็บเลยนะคะทุกคน โอ้ยนี่ ดู งาม กำลังงามกำลังพุดเลย ดูว่างามจน เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ อ้อนถ่ายรูปก่อนนะ เก็บกันเลยค่ะทุกคนดอกใหญ่แห้งอันนี้ ดูงามจน อุ้ยงามตื่นเต้นตื่นเต้น สวยจังเลยค่ะ เก็บต่อนี่ อันนี้เก็บได้แล้วสอง สาม กี้จนป่าจะแตก โอ้ยดีใจคักได้เห็ดงาม ได้แล้วทุกคนจากนี้จากหน่อยจะไปต่อค่ะนี่แล้วค่ะทุกคนโอ้ยกรี๊ดลั่นป่าเลยนะรู้ว่ามันกำลังจะขึ้นเลย โอ้ยตื่นเต้นงามมากเลยค่ะดู สวยมากเลยค่ะตื่นเต้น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  เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดมันปู
มันเป็นยังไงนะ
อือมันเกิดเป็นกลุ่มเลยไง หลายดอกไง เก็บกันเลยค่ะอุ้ย เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยค่ะทุกคนเราจะนับให้ดูด้วยได้กี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต้องเก็บนะคะทุกคนมันอยู่ตรงทางเดินไม่งั้นแล้วก็เดินเหยียบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ยอันนี้มันรุดแล้วก็เอามันมาเถอะเนาะ นี่ค่ะ สิบหกดอก งามๆเลย นี่ วันนี้เหมือนจะหมานอยู่นะเรา เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนมาดู เจออีกแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดอกเลย กำลังสวยเลยจ้า เก็บเลยเด้อ หรือว่ากำลังงามเลยเด้อทุกคน โอ้ยวันนี้มานเห็ดผึ่ง เอ้ยว่าเห็ดผึ่ง วันนี้มานเห็ดคันตะเลนเด้อ ดีใจดีเนาะ จริงๆไม่ค่อยมานเห็ดตะเลนฮานเอ้ย <laughs> จริงๆไม่ค่อยมานเห็ดเอ้ยคันตะเลนเห็ดมันปูกับเขาดอก นานๆจะได้เจอทีวันนี้มานอยู่ กบๆไปคืน ได้แล้วค่ะทุกคน ได้พอจากนี้จากหน่อยละเด้นี่นะ นี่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  ป้าเดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ส่องหาส่องหาต่อ เลยเด้อค่ะนี่ อันนี้สองอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ เก็บแต่ดอกที่พอประมาณ ดอกนี้มันหักอ่ะ อันนี้มันหัก นี่ค่ะทุกคนอีกดอกหนึ่ง ดีใจหลาย ปีนี้ได้เก็บคันตะเลนเห็ดเหลืองกับเขาเด้นี่นี่ ดอกใหญ่ๆด้า อ่ากำลังงามกำลังงาม ขานางกำลังงาม นี่ตรงนี้อีกนี่ ตรงนี้ก็สุกอยู่ก็อย่าเด้อนี่ อยากเก็บเห็ดรอเก็บเห็ดมานานจนเอาไปนอนฝันว่าได้เดินเก็บเห็ดไปทั่วแล้วทุกคน นี่ อันนี้ใหญ่อยู่ นอนฝันว่าได้เก็บเห็ดจนได้มาเก็บเห็ดจริงๆนะอู้ยอันนี้ออกมาเป็นสองอันเลย โอ้ยกลุ่มเมื่อกี้คิดว่ามีแค่สองดอกสามดอกทุกคนดู มีตั้งหลายดอกเปิดเปิดเอนี่ เปิดหญ้าขึ้นมาดูอะเหลือมีตั้งหลายดอกนี่ มีตั้งสี่ดอกขายาวๆเลยจ้าดู ขายาวนะคะทุกคน สี่ดอกขานางงามเลย ขานางแบบ ปิดไว้ก่อน อุ้ยนางกำลังละอ่อนละอ่อน เอาไปแกงเฮ็ดเด้อค่ะนี่เปาะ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 เลยเนาะกำลังกินอร่อยเลย กำลังกรอบ โอ้ยได้พอประมาณละเด้ค่ะทุกคนนี่นะ ป่ะเดี๋ยวไปหาต่อเลยค่ะ โอ้ยอ่อนบอกเจอตรงนั้นเต็มเลย ทุกคนเหลืองเต็มเลยแม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นดู โอ้ยวันนี้หมานเห็ดเหลืองเห็ดคาตาเลนจ้า อุ้ยตื่นเต้นดูทุกคนมันกำลังพุด มันกำลังพุดยาวออกมา โอ้ยดอกใหญ่ด้วย ดอกใหญ่ด้วยค่ะ มันกำลังพุดออกมานะ นี่ กบอันนี้มันไวจักหน่อยนึง นี่ เดี๋ยวไปตรงนี้อีกนี่ มันกำลังออกเด้อค่ะอุ้ยดูนางทากน่าเกลียดแท้เนาะ นางทากกำลังกินคันตะเลนจ้าทุกคนอุ้ย ทากฝรั่งเนี่ยมันอ้วนตุมุจริงๆเลย อันนั้นเอาไว้ให้มันกินไม่ต้องไปแย่งมันดอกนี่เอานี่ เอาอันนี้ค่ะ นี่กำลังขึ้นเด้อ เดี๋ยวจะรอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยเก็บเด้อเดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกแค่ประมาณ อ่าสี่ห้าวันค่อยมาใหม่ นี่ มันกำลังขึ้นเด้อนี่เหลืองเต็มเลย นั่นน่ะน้อยๆน่ะ เอาไปให้มันใหญ่ก่อนนะตรงนี้นะยังไม่เก็บนะคะ แต่ว่าหลังค่อยมาเก็บ ดอกนี้เก็บได้ ชุ่มฝนกำลังขึ้นเดี๋ยวปล่อยให้ดอกใหญ่ค่อยมาเก็บค่ะ อวบๆค่ะสาขาสั้นๆค่ะ ขาสั้นๆแต่หนูอวบนะคะ หูพระอาทิตย์กำลังสวยแล้วอ่อนข้างหลังอ่อนนะพระอาทิตย์สวยมาก มันส่องมาตรงต้นไม้เห็นไหม พระอาทิตย์สวยมันส่องมาตรงต้นไม้ ไปค่ะทุกคน เดินหาต่อ ตอนนี้ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มืดนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนสวีเดนเนี่ยมันจะมืดมืดช้านะคะ ดวงดวงตาดวงอาทิตย์จะตกลงช้านะคะ เราเลยมีโอกาสที่เราจะหาเห็ดได้นานๆนะคะ วันนี้เอาหมวกอะไรมาก็ไม่รู้รู้ บานเป็นจานดาวเทียมเลย มันหลวม อุ้ยเจออีกแล้ว <laughs> อ่อนเจออีกแล้วค่ะ อีกสองดอก ดอกงามๆอวบๆเลย เก็บก่อน นี่ ทุกคนนี่จ้า สองดอกสวยๆเลย เดี๋ยวให้ดู อุ้ยสามดอกเลยเปิดไปเป็นสามดอกจ้ะ สามดอกจ้าทุกคนเมื่อกี้นี่ โอ้ยกิ่งไม้ งามนะ อุ้ยมันกำลังจะขึ้นมาอีกนะตรงนั้น โอ้ยอันนี้ฉีก กรอบขาฉีก นี่ โอ้โห สวยๆค่ะทุกคน สดๆนะ มีไหม ยังหน่อยอยู่ ไปต่อค่ะทุกคน อันนั้นเก็บได้แล้ว อ่อน นั่นยังข้างในนั่นยังหน่อยอยู่เดี๋ยวรอให้มันโตก่อน นี่ ดอกหนึ่งค่ะ เบื่อหมวกนี่ได้รวมรวมรวมเนาะยิบพิษหมวกมาเด้ เอ้ยยิบหมวกมาพิษอะทุกคนรู้ว่ามันบานอะ มันบานก็หลวมแล้วมันก็ปิดตาแล้วก็มอง ทางก็ยากมองป่าก็ยากเลยทีนี้ ตาดีๆนะคะ สนุกสนานปีแรกไอ้รอบแรกของปีเลยนะคะวันนี้ที่ได้เก็บเห็ดแบบ มีเห็ดให้เก็บนะคะไม่ใช่มีแบบแค่เป็นดอกสองดอกหย่อมๆนะคะวันนี้ได้เห็ดเก็บเยอะอยู่ แสดงว่าเรากำลัง อุ้ยเครื่องบิน บินหาอะไรนอกเครื่องบิน อุ้ยเจออีกแล้ว <laughs> อ้อนมาเจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะทุกคนเจอแบบเหลืองมาแต่ไกลเลยอะ อุ้ยงามดา เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ นี่ดีใจหลาย คนเจอเหลืองมาแต่ไกลเลย อันหนึ่งอยู่ใต้พุงหญ้าโอ้โห พอเปิดออกมามีตั้งหลายดอก อ้อนดู พอเปิดออกมามีตั้งหลายดอก ดูค่ะใหญ่ด้วย นี่ นี่ แล้วก็ตรงนี้อีก นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ โอ้ยหมานหมานหมานเดี๋ยวเก็บเห็ดเอเหลืองก่อนเพื่อนเลย ในป่านี่แสดงว่ายังไม่มีคนมาเก็บเห็ดตรงนี้ ไม่งั้นเห็ดเหลืองไม่ไม่เหลือถึงเราแน่นอน แกงเห็ด เอาไปแกงเห็ดได้อ่อนอ่อนชอบกินแกงเห็ดแบบลาวๆอ่ะ แกงผสมผสมเห็ดอื่น ได้หลายอยู่เด้วันนี้ ขามันยาวเด้ นี่ขานางยาวนะจ๊ะ เมื่อกี้ขานางหักคาอยู่นะหนึ่ง อันนี้ปิดไว้ก่อน กำลังอ่อนเลยจ้านี่ กรุบกรุบหวานหวานเลยเด้อ ฝรั่งก็ชอบไปผัดใส่เนยนะคะ ผัดใส่เนยแล้วก็ใส่ พริกไทยนิดนึงโรย งาม ได้หลายแล้วค่ะทุกคนดูว่านี่ งามเด้ไปเดี๋ยวไปต่อ มันมีอยู่อีกค่ะทุกคนเห็ดผึ่งหวานนะยังไม่ขึ้นนะ ขึ้นแต่เห็ดเหลืองเห็ดมันปูนะเห็ดผึ่งหวานยังไม่ขึ้นยังไม่เห็นเห็ดผึ่งหวานเลย สักดอกเลยค่ะ ยังไม่เห็นเห็ดผึ้งหวานสักดอกเลยเห็นแต่เห็ดมันปูเด้อเห็ดผึ่งขาลายจ้ะ นางทากกินจนพูนแล้วอ่อนนะในต้นมันต้นมันอะ ทากกินจนพูนหมดเลย ให้มันกินต่อไปเถอะ ไปหาใหม่แล้ว เห็ดผึ่งหวานขึ้นแล้วเด้อจ้ะทุกคนนี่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  กำลังพุดออกมาเลย แต่ไม่เก็บแต่เด้อ สงสารทากใครทากมันกินไหมมันกำลังจะไปหาแล้วเนาะ อาหารธรรมชาติของมันอะ แบ่งสัตว์ธรรมแบ่งสัตว์ป่ากินบ้างจ้ะอ่อนเจออะไร
ทำอะไรเนี่ย
เห็ดคันทะเลนเต็มเลย
เยี่ยมตรงนั้น
อุ้ยตรงนี้ด้วย อ่ะ นี่จ้ะอุ้ยอุ้ย อุ้ยดีใจ นี่อยู่ในนี้ ทุกคน มันอยู่ในกอ อุ้ย ไม่มีถุงมืออ่ะทุกคน ถุงมือเก็บไว้เอาไว้ใส่ไปช้อปปิ้งซื้อของโคโรนาน่ะ โควิดน่ะ เก็บไว้ใส่ไปจ่ายตลาดซื้อของค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาถุงมือมาใส่เก็บเห็ด มันอยู่ในมันอยู่ในไอ้ รากต้นไม้นะคะทุกคนขอเอาไม้เคลียร์นิดหนึ่งตรงนี้เด้อ อู้ นี่ ดึงออกมาแล้ว ขายาวเชียว อีกดอกนึง เฮ้ยไม่ใช่เลยนี่สองดอกสามดอกเลยนี่ อยู่ในรากเลยนะจ๊ะ อยู่ในรากต้นไม้อะจ๊ะ นี่ โอ้โหขายาวแท้ เห็นหน่อยๆพอดึงออกมาปุ๊บขายังยาว ตรงนี้อีกทุกคน นี่อันนี้ดอกใหญ่ขึ้น ต้องโกยเด้อ มันกำลังจะพุดขึ้นมา มันกำลังจะผุดขึ้นมาค่ะ โอ้ยวันนี้หมาน I am very happy เก็บมันๆเลยอะ อืม นี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่อีก อันนี้อีก เย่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  ปิดไว้หน่อยอะโอน ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก อันนี้งาม เหลืองอลามเลย อึ๊บ อ่า ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วค่ะกลางคืนนี่ เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยมาเก็บจ้ะ ทุกคนมาเจอเห็ด คันตะเลนี่แล้วอ่อนเจอนะนี่ อันนี้อ่อนเจอวิ่งงามจน หนูอยากให้ดูใกล้ๆ สามดอก นี่ค่ะ สวยมากเลย เก็บเลยนะคะ ดูค่ะทุกคนงามจนนี่ เหลืองมาก ทุกคนเดินมาเจอเห็ดดีใจมากเลย กรี๊ดกรี๊ดลั่นป่าเลยจ้ะเจอตั้งหนึ่งสองสามสี่ยอมนะอุ้ยเดินเดินมา ดูค่ะทุกคนจะให้ดูโอ้ยตื่นเต้นมากเลยอย่าหาว่าเวอร์เด้อถ้าคนที่เก็บเห็ดด้วยกันจะรู้นะคะเวลาเจอเห็ดดีใจดีมากเอ้ยว่าใจดีมากว่ะดีใจจนพูดไม่ถูก <laughs> ทุกคนดูตรงนี้ โอ้โห ตั้งแต่เก็บเห็ดมาไม่เคยเจอเห็ดเหลืองที่มันอยู่กันเป็นหย่อมๆขนาดนี้มาก่อนอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะอุ้ยดีใจมากดีใจมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะดู โอ้โหอลังการหนึ่งสองสามสี่ ห้า งามมากเลย นี่อีก เต็มเลยค่ะ แล้วก็นู่นอีกนั่นนะกำลังจะคืน แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวให้ดูไปทีละหย่อมหย่อมเด้อเดี๋ยวจะว่าเราตื่นเต้นจนกล้องสาย <laughs> เก็บตรงนี้ก่อนเนาะดูว่า โอ้โห มีความสุขมาก happy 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 โอ้ย ได้เจอเห็ดเหลืองงามๆมากเลยจ้า จ้านี่ อันนี้ดอกใหญ่ โอ้ทุกคนอันนี้ดอกใหญ่งามมากค่ะ ดูขา เย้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  โอ้ยตรงนี้มีความสุขมากเลย โอ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว มันได้ฝนเนาะ จับไปนี่เฮ็ดยังแบบยังไม่นี่เปียกเปียกฝนอยู่เลย ปืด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 ค่ะนี่ อีกนี่ คนเก็บเห็ดนี่มีความสุขนัก เวลาเจอเห็ดนี่มีความสุขสุดๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อยอมนี่ได้กี่ดอกเด้อนี่ ละบอนยอมไอ้รากต้นไม้นี่ เอ๊เมนูอะไรดีคะเนี่ยทุกคนช่วยคิดเมนูหน่อยค่ะ วันนี้ได้เยอะนะคะทุกคน นี่จะดู นี่ ยอมนี่เมื่อกี้อันเดียวเองนะ โอ้ยนี่มีแต่ดอกงามๆด้วยค่ะ ดีใจหลาย เก็บใส่ถังเลยจ้า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีหยอมหนึ่งเด้อ เมื่อกี้เจอสามหยอมทีเดียวรวดเลยเดินมานี่นะ กรีดจนป่าจะแตก นี่ได้หลายแล้ว เดี๋ยวไปตัดขาเห็ดที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปตัดขาเห็ดที่บ้านกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ ตรงนี้อีกจ้า ดอกเขากำลังงามด้วยนะ จะบอกให้นี่นะ ดอกกำลังแบบปะเลาะปะเลาะกำลังงามเลยนะ ไม่หน่อยเกินไปนี่ อุ้ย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 ขาขาดเสียดาย ขานั่งขาด อืม อืม อุ้ยงามเนียนเนียน ผิวเนียนมากเลยค่ะ ผิวหนูเนียนมาก นี่ ตรงนี้อีกค่ะทุกคนหลังหินนี่ หลังโขดหินนี่อีกมีอีก อืมเดินมาเจอสองหย่อมสามหย่อมเลยดีใจมาก ไม้มันกลบอยู่ ขนลุกชูชันไม่ใช่อะไรนะคะ ขนลุกชูชันเพราะเจอเห็ดค่ะ ขนขาลุกจริงๆเดิมเมื่อกี้นะขนขาลุกกรีดจนขนขาลุกเลยเมื่อกี้นี่ งามหลายปะ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เจอค่ะ สองดอกสามดอกนะคะเนี่ย อุ้ยอันนี้สวยมากเลย ดูค่ะดูขานางค่ะ ขานางสวยมากเลยอีกดอกหนึ่ง เย่ มีความสุขมีความสุขดู แต่ดอกงามๆเด้อค่ะวันนี้ ไปค่ะทุกคนหาต่อจ้า หาต่อนะคะ ขณะนี้เวลาสองทุ่มกว่าแล้วเด้อจ้ะ หาไปแล้วก็หาไปเรื่อยๆเนาะ มันยังไม่ข้ามมืดดอก ทุกคนตามหาจนเจอเห็ดผึ่งขาลายจ้า นางกำลังอวบเลยอุ้ยอย่าทิมนะเห็ดผึ่งขาลายดอกแรกของปีสองพันยี่สิบจ้าทุกคนอวบมาก งามมากเลยจ้าอ้อนมาดู ดอกนี่ดอกเดียวตำน้ำพริกได้เลยจ้ะ ของโปรดสาวอ่อนเด้อค่ะนี่ เก็บแล้วเด้อ ของโปรดสาวอ่อนขาวอวบๆงามๆโอ้โห งามมากค่ะทุกคนชอบมากเลยเลยเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งขาลายนี่ ตอนนี้ขาเขายังไม่ลายเลยเขายังอ่อนอยู่ถ้าเขาแอบโตกว่านี้ขาเขาจะลายดอกเขาจะบานๆสีส้มนี่ ตำน้ำพริกซุปเห็ดอร่อยมากของโปรดสาวอ่อนเขา มาตามล่าเออกบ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  มาตามล่าให้สาวอ่อนได้ตำน้ำพริกโอ้ยยุงกัด สวยมากเลยจ้าเห็ดผึ้งขาลายดอกแรกของเราจ้า ตะมุตะมิจังเลยงามจังเลย ตะมุตะมิเนาะจ้านี่เห็ดผึ้งขาลายงามจน ขาวขาวอวบๆจนจ้าทุกคน อ้อน ได้แล้วน้ำพริกเธอ อ้อนตำน้ำพริกเธอได้แล้วนี่ นางชอบนักนางให้แม่หาเห็ดผึ้งขาลายนั่นจะมาหาเป็นเพื่อนนางอยากได้ไปตำน้ำพริก ไปไปนอนอยู่กับเห็ดเหลืองนะจ๊ะเห็ดผึ้งขาลายจะเอาเธอไปตำน้ำพริกได้จากถ้วยหนึ่งนะนี่ งามหลายจ้าทุกคนอวบจนอะขามัน กำลังอวบเลยนี่ ตัดบอนนอนกินออกจากหน่อยเนาะ อุ้ยงามงาม ปะเตาะปะเตาะเลยจ้าเห็ดเรา อืม คันตะเลนเราค่ะ ดอกนี่ยังงามนะทุกคนดู ตอนนี้ผึ้งหวานยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้มีคันตะเลนเนาะ แล้วก็ไอ้ผึ้งขาลายก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ น่าจะอาทิตย์หน้านะคะ อันนี้เน่า ข้างในต้องตัดออก หนอนเจาะ อาทิตย์หน้าน่าจะขึ้นแล้วนะคะ ไอ้ผึ้งหวานกับ กับผึ้งขาลายเนี่ย ตอนนี้ก็พอเห็นหัวมันโผล่อยู่อยู่เด้ผึ้งหวานนะเนาะไปเจอมาสองดอกเหมือนกัน เห็นที่เห็นหัวเขาโผล่โผล่มานะสองดอกน้อยๆที่มีท่ากิน บ้านเราก็มีเห็ดมันปูเหมือนกันนะ แต่ว่าเคยกินเหมือนกัน แต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนของสวีเดนนะ เห็ดมันปูสวีเดนมันจะแบบรสชาติมันออกมันเข้มข้นมากเลย เป็นเพราะว่าดินเราไม่เหมือนกันมั้ง ของไทยที่เคยกินมันเหมือนจะบางๆหน่อยนะ เห็ดมันปูบางๆหน่อย อันนี้มันออกจะหนาๆหน่อย วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เรากำลังจะเดินกลับบ้านกันแล้วจ้า สามทุ่มแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันยังสว่างอยู่เนาะ แต่อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะมืดแล้วแหละ กลับบ้านก่อนค่ะ ไปตรวจ อุ้ย ถาก ถากน่ากลัว ไปตรวจตา ตัว อาบน้ำเช็คร่างกายว่ามีเห็บไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วีดีโอหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้เห็ดเริ่มออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดกันม่วนมันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้า จะได้ไม่พลาดวีดีโอเก็บเห็ดนะจ้า วันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บายบาย ลาไปก่อนจากป่าสวีเดนจ้า บายบาย ได้เห็ดมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้งามๆเลยจ้า ได้เวลาไปแกงกันแล้วค่ะ แกงเห็ดใส่ใบย่านาง ใส่หน่อไม้นะคะ ป้อน <laughs>